สวัสดีครับผม BUDDY BMW นะครับวันนี้ผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับแต่ว่ารถที่มาเปิดตัวใหม่ในงานครับก็คือ BMW X หก ตัว สี่สิบ ไอ นะครับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาใหม่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน นะครับเดี๋ยวลองไปดูครับมีออปชันอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้างนะครับกับราคาที่ลดมาถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาทนะครับเหลือเพียง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวลองมาชมกันครับผม เรามาดูในส่วนของออปชันรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับ เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ เป็นเบนซินสี่ อ่า หกสูบ Power Twin Turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ตัวนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเบนซินถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด วินะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ก็ไม่ได้กินน้ำมันเยอะอย่างที่คิดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ ตัวนี้เซ็ตมาที่เมืองไทยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับกับรถที่เป็นรถทรง All Four แบบนี้ครับขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยผมว่ามันดูสวยแล้วก็ทรงคูเป้เนี่ยผมว่าลงตัวมากๆเลยนะครับผม
ลองดูด้านหน้าของ X หก ตัว สี่สิบ ไอ กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับฟังก์ชัน Iconic Glow นะครับ พร้อมกับไฟหน้าที่เป็น Laser Light นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะมีสีฟ้าที่โคมไฟด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มีกล้องหน้ามาด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Surround View Camera นะครับ ส่วนด้านข้างของ X หก ตัว สี่สิบ ไอ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยนะครับลาย M Double Spoke นะครับ ขนาดไซส์ถึง ยี่สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าด้านหลังไม่เท่ากันนะครับ ก็คือเป็นล้อแบบ mid tire นั่นเองนะครับผม ยิ่งมาคู่กับรถสี Manhattan Metallic เนี่ยผมว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟทรง L shape นะครับผม ก็คู่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ พร้อมกับโลโก้นะครับ xDrive สี่สิบ ไอ นะครับ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับผม รถที่ผมรีวิวเนี่ยเป็นสี Manhattan Metallic นะครับ ภายในนะครับ ก็เป็นสีเบาะ Coffee แบบนี้นะครับผม มาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับผม ก็จะมี trim คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ทั้งคอนโซลหน้าและด้านข้างนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ X หก รุ่นนี้นะครับ ก็คือหลังคา Panoramic Sky Lounge นะครับ พูดง่ายๆก็มีเม็ดดาวอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ ตอนคืนก็เปิดแล้วเห็นสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็แอร์รุ่นนี้เป็นสี่โซนนะครับ มีที่วางแก้วอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผม ด้านในนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย M Sport นะครับ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงเป็นแบบไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ Adaptive Cruise Control Stop and Go ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะครับ จอเป็น ไอ ดี เจ็ด นะครับ พร้อมกับฟังก์ชัน Driving Assistant ตัวนี้ก็ใส่มาให้ด้วยนะครับผม โอเค ส่วนที่วางแก้วนะครับ ก็สามารถทำความเย็นทำความร้อนได้นะครับ หัวเกียร์รุ่นนี้เป็นแบบคริสตัลนะครับ ช่วงล่างเป็นถุงลมแบบ Adaptive นะครับ ผมสามารถปรับขึ้นลงได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ฟังก์ชัน Auto Hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบถอยจอดก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ trim ด้านในก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว X หก xDrive สี่สิบ i Msport ครับกับราคานะครับ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอย่างที่บอกครับราคาลงมาถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยทีเดียวนะครับออปชันไม่ได้ตัดออกเลยนะครับแล้วก็มีมาถึงสามสีด้วยกันนะครับสีที่ผมมารีวิวเนี่ยคือสี Manhattan Metallic นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นสีดำสีขาวเบาะแดงก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ถ้ายังไงครับใครสนใจรุ่นนี้นะครับอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับหรือว่าสนใจแคมเปญมอเตอร์โชว์นะครับก็ติดต่อผม BUDDY BMW ได้เลยนะครับเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะมีรถรุ่นไหนมารีวิวในคันต่อไปนะครับไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ